สวัสดีครับ พบกับช่อง kiti Channel Club นะ วันนี้เปิดช่อง YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อืม ไปเล่นในลันกานุ ไปเล่นในลันกานุ วันนี้ก็ เอ่อ เปิดช่อง YouTube เป็นที่เรียบร้อย ทำมาได้ก็สามปีกว่าแล้วนะ มาอัปเดตบรรยากาศกันในช่วงนี้เนาะ แล้วไปเอาเองมั่งเลยไหม ไม่ว่างอยู่นี่ มาพบกับบรรยากาศในช่วงของฝนตก วันนี้มาพบในช่วงของ บรรยากาศก็เย็นสบาย ก็ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดลูกกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตในต่อๆไป วันนี้มาพบกับในวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะ พบกับเรื่องราวดีๆในตอนเช้าเนาะ ก็มีคนติดตามเราไม่เยอะไม่น้อยเนาะ ประมาณสัก ยี่สิบห้า คนเนาะ พบกับบรรยากาศในตอนช่วงเช้าในวันนี้เนาะ วันไหนที่อากาศเอ่อไม่ดีเนาะก็ ฝนก็ตกง่ายมาก วันไหนที่ฝนมัน ไม่ค่อยจะตกเนาะก็ถือว่าบรรยากาศถือว่าดี พอสมควร วันนี้ก็ เปิดช่อง YouTube มาเนาะ เปิดช่อง YouTube แล้ว และก็วันนี้เราเปิดช่อง YouTube แล้วเนาะก็อย่าลืม ฝากเนื้อฝากตัวกับช่อง ช่อง kiti Channel Club กันด้วยเนาะ ก็ให้ผู้ติดตามเรา ได้ มาดูกัน วันนี้ก็ก่อนที่จะจบคลิปกันไปเนาะ ก็ขอบคุณสมาชิกทั้ง ยี่สิบห้า คนเนาะติดตามช่อง YouTube ของเรา มาถึงตอนจบเนาะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ